สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้องมื้อนี้สภามาเฮ็ดพิซซ่าค่ะพี่น้องหนูก็ซื้อแป้งพิซซ่ามาแบบนี้เด้อค่ะ เดี๋ยวหนูสิให้เบิ่งใกล้ๆนี่ค่ะซื้อแบบสำเร็จรูปมาเลยจ้ะพี่น้องนี่ค่ะ แป้งพิซซ่าหนูเคยลงไปแล้วเนาะค่ะคลิปนึงที่เฮ็ดเองตั้งแต่เริ่มแรกเลยค่ะพี่น้องอันนี้นี่ซื้อสำเร็จแบบแช่แข็งมาค่ะพี่น้อง แล้วก็ ก็จะมีผักที่ใส่ก็จะมีมะเขือเทศค่ะแล้วก็เห็ดแคมปิญองสดแล้วก็พริกพริกหวานค่ะพี่น้องแล้วก็หอมใหญ่เนาะค่ะ ก็จะมีแฮมแฮมหนูก็ให้มาได้แกะออกมาให้เบิ่งนะคะแล้วก็มอตตาเรลล่าค่ะพี่น้องแล้วก็ชีสค่ะนี่ค่ะ แล้วก็ น้ำซอสที่จะเฮ็ดเอ่อหน้าพิซซ่าค่ะพี่น้อง นี่จ้ะเดี๋ยวจะมาผสมกันเนาะค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวหนูจะเตรียมเครื่องก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่อยมาลงมือเฮ็ดอบเดอะหม้อลมร้อนเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวจะเฮ็ดให้เบิ่งค่ะ คือซอสมะเขือเทศตัวนี้ค่ะพี่น้องซอสพิซซ่าตัวนี้ค่ะมันสิเหลวเนี่ยค่ะพี่น้องหนูก็จะผสมกับซอสมะเขือเทศตัวนี้ค่ะ เพื่อให้มันเข้มข้นขึ้นค่ะพี่น้องนี่ค่ะหนูเอาออกมาใส่ถ้วยไว้ค่ะ หนูก็ผสมด้วยการใส่เกลือลงไปอีกหน่อยหนึ่งกับน้ำตาลค่ะพี่น้องอันนี้คือความชอบส่วนตัวเนาะจ๊ะ มาค่ะมันมีหวานหวานเข้มๆนิดๆแล้วก็ตัดกับความเปรี้ยวของซอสมะเขือเทศค่ะพี่น้อง เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยจ้า ก่อนอื่นนะคะพี่น้องหนูก็จะอบแป้งพิซซ่าให้เหลืองก่อนค่ะพี่น้องแล้วค่อยจะมาแต่งหน้าเนาะค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวหนูอบก่อนค่ะประมาณสิบนาทีจ้า หลังจากอบไปสิบนาทีแล้วค่ะพี่น้องเราก็จะมาเริ่มแต่งหน้าพิซซ่ากันจ้ะพี่น้องเบิ่งภาพไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ผู้ใดมักซอสหลายก็ใส่หลายไปเลยจ้ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้องเดี๋ยวหนูจะไปอบให้ผักสุกก่อนนะคะพี่น้องค่อยจะใส่ชีสตามหลังจ้า พอผักเริ่มสุกแล้วค่ะพี่น้องหนูก็เริ่มจะใส่ชีสลงไปค่ะ พิซซ่าเฮ็ดกินเองค่ะพี่น้องเครื่องเน้นๆเลยค่ะ <laughs> ชีสใส่ลงไปเลย มักหลายใส่หลายค่ะพี่น้อง เอาละค่ะเดี๋ยวเราอบต่อให้มันสุกเลยจ้าหนูจะใส่ไฟความร้อนประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบค่ะแล้วก็ตั้งเวลาไว้สามสิบนาทีจ้า พอเริ่มเหลืองแล้วค่ะพี่น้องหนูก็จะโรยออริกาโนลงไปค่ะเพิ่มความหอมอีกค่ะ อบต่ออีกสิบนาทีกินได้ค่ะพี่น้อง เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้องพิซซ่าอบด้วยหม้อลมร้อนนะคะพี่น้องเฮ็ดง่ายๆซื้อแป้งมาเฮ็ด ก็แต่งหน้าเอาค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เดี๋ยวหนูจะเอาออกมาจากเตาแล้วมาหั่นกันค่ะ แล้วล่ะจ้าพิซซ่าอบด้วยหม้อลมร้อนค่ะพี่น้องนี่ค่ะรูปร่างหน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้ค่ะหอมใบออริกาโนมากๆเลยค่ะพี่น้องแต่ว่ารสชาติก็บ่คือต้นตำรับเพิ่นดอกเนาะจ้าพี่น้องอันนี้ก็พอเฮ็ดกินได้ค่ะพอหัดเฮ็ดไปก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชมมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอมาค่ะพี่น้องฝากกดติดตามให้นำเด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้องใหม่ค่ะพี่น้อง อันนี้เฮ็ดเป็นเมนูอาหารง่ายๆหัดเฮ็ดพิซซ่าค่ะพี่น้องแป้งสำเร็จรูปนะจ๊ะพี่น้อง มาค่ะทีนี้มากินด้วยกันค่ะแซ่บๆจ้า